เมื่อก่อนผมใช้เน็ตโทรศัพท์เว้ย เพราะว่าบ้านผมอะอยู่ในอยู่ในอยู่ในที่ที่มันแบบค่อนข้างกันดารมากสมัยสามปีที่แล้วอะบ้านผมอะ แทบจะไม่มีเน็ตอะครับ คือเน็ตมันเข้าไม่ถึงอะเน็ตมันเข้าไม่ถึงจนถึงขนาดที่ว่า Wi-Fi อะมันไม่สามารถติดได้ในบ้านผม เรียงให้มันเราต้องเข้าใจในตัวเองอะว่ามันแปลว่าอะไรคำนี้นะครับ ก็จะ stop
That is beautiful from ropz.
เนี่ย stop that is beautiful from ropz เห็นไหมก็จะ ช็อตนี้สวยมากเลยจาก ropz นะครับอะไรแบบนี้เข้าใจปะก็ต้องแบบแปลว่า beautiful แบบสวย แต่สุดท้ายแล้วบริบทคำนี้ก็ไม่ได้แปลว่าไอคนเนี้ยมันสวยหน้าตาน่ารักเข้าใจใช่เออคือเราจะต้องเข้าใจแบบ ผมไม่รู้เหมือนกัน มัน ผมน่าจะแบบซึมซับไปจนมันแบบว่าผมอ่านแล้วผมเข้าใจผม สามารถดูได้ทุกวัน
People look to me and think that I'm just a small kid from Estonia, but I overcome so many challenges in my life.
นี้ผมดูได้สิบนาที ผมเข้าใจ หมด
It's a double from ropz. The A W P. Oh!
แล้วคุณจะดู ทำไม
Dream is that being the world
ผมชอบดูไงเออผมชอบดูครับผมชอบดู เอาคุณเมฆจะบอกนะครับเอ้ยขอบคุณทำไมวันดีครับพี่สวัสดีครับ ขอแค่มีซับอะพี่เบิร์ดใช่ผมผมสบาย ผมฟังรู้เรื่องหมดอะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าสมมติว่าฟังจากหูเงี้ย ฟังรู้เรื่อง ฟังรู้เรื่องเลย แต่บางทีอาจจะมีนิดๆหน่อยๆที่แบบว่าอ่ะ again again อะไรเงี้ยแบบสุดท้ายแล้วก็จะฟังเขารู้เรื่องแต่จะมีปัญหาเลยเวลาที่จะสื่อสาร มันจะแบบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะผมใช้การสื่อสารของผมประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมจะสามารถคุยกับเขาได้ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่สามารถคุยกับเขาได้แบบปลอแบบปุ๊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 บแต่ผมก็คุยกับเขาได้ที่แบบเออผมคิดไม่ทันอ่ะใช่ใช่พี่เบิร์ดผมคิดไม่ทัน ผมต้องใช้เวลาแป๊บนึงในการที่แบบอ่า อ่าตึ๊ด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 ฮะอ่าตึ๊ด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  บัตตึ๊ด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 เป็นคำ basic basic ที่ผมพยายามที่จะเอาเข้ามาให้ได้เพื่อจะทำให้เขาเข้าใจผมให้ได้ ผมจะพยายามสื่อสารกับสมมติว่าผมอยู่ที่เนี่ยเวลาผมจะคุยกับ pro player ต่างประเทศสักคนหนึ่งผมจะใช้คำที่มัน basic มากๆในการที่ผมจะคุยกับเขาแล้วเขาก็จะเข้าใจว่าผมจะสื่อว่าอะไรสุดท้ายแล้วสองคนคุยกันแล้วมันเข้าใจผมก็คิดว่ามันโอเคแล้ว เขาเข้าใจว่าเราจะสื่อว่าอะไร เขาเข้าใจพอยเราว่าเราพูดว่าอะไรเขาเข้าใจเขาตอบกลับมาเราเข้าใจเราคุยกับเขารู้เรื่องแค่นั้นผมว่ามันโอเคแล้ว มันโอเคแล้ว นี่ผมก็คิดว่า สักวันหนึ่งผมก็คงจะพูดได้เอง สักวันหนึ่งผมก็คงจะพูดได้เอง ขอบคุณนะครับ พี่มูมาขอบคุณมากครับพี่พี่ยูสำหรับการสนับสนุนนะครับพี่ thank you มากสำหรับการ subscribe นะครับพี่ยูขอบคุณครับ แชมป์บ่อยๆจะได้พูดให้คล่อง ขอเวลาประมวลผลแป๊บนะนิดนึงมันจะนิดนึง ถ้า พี จี ซี มีโควต้า C เหมือนเต้น เรื่องโควต้านี้ไม่สามารถตอบได้เลยเพราะว่าผมก็ไม่รู้ pattern เหมือนกัน ไม่รู้เลย อาจจะเป็นแบบ จำสมัยที่เขาคัด SEA Championship ไปไป PUBG Global ได้ไหม เขาจะเอา top สามของของของรายการ SEA อ่ะเข้าไปเล่น อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะเขาอาจจะเอาจาก top สามของ พี ซี เอส รายการนี้เข้าไปเล่น อาจจะเอา top สองจาก พี ซี เอส สี่ไปเล่น top top สามจาก พี ซี เอส ห้าเข้าไปเล่นอันนี้ผมก็ไม่ทราบ ไม่ทราบ เอฟ ซี ดีสวัสดีครับพี่ ไอ จี เอ็น หมายถึง ไอ จี แอล ใช่ไหมครับ ไม่ครับผมไม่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 กดดัน ไม่รู้จะกดดันทำไมครับ ก่อนจะมาเล่น พับ จี เล่นเกมอะไรมาก่อนเล่น ซี เอส จี โอ มาก่อนครับ ผมนั่งดูคลิป ซี เอส จี โอ เลยมีใครเคยดูคลิป ซี เอส จี โอ ผมปะ มีใครเคยดูบ้างปะ เมื่อก่อนผมเล่น FACEIT เล่นบ่อยมากเลย แต่ผมไม่ได้แข่งนะ ผมไม่ได้แข่ง <laughs> มันโอ้โหมันสองพันสิบแปดอะ กี่ปีแล้วอะ สองพันสิบแปดเป็นตอนนี้มันปีสองพันยี่สิบเอ็ดสามปีแล้ว สมัยผมเล่นผม FACEIT เลเวลสิบ เล่น FACEIT เลเวลสิบแต่ไม่ได้แข่งนะแค่เล่น FACEIT ไปวันๆอะเลเวลสิบเล่น FACEIT ไปวันๆใช่ครับก่อนแข่งเล่นก่อนก่อนเล่น WarZ ไอ้ก่อนเล่น ซี เอส จี โอ ก็เล่น InFace ครับใช่ใช่ WarZ เด้งมาโคตรบ่อย ทีมกล้วยทอดเกม เอ เอฟ สองครับ เอ เอฟ สองกล้วยทอดกล้วยทอด
สอง สองตัวนะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ไว้เลย
แล้วเห็น ping ผมปะ ชีวิตผมแม่งไอ้เชี่ย เจ็ดสิบ ping เจ็ดสิบเว้ยแต่ตอนนั้นอะคนที่อยู่ไทยอะเขาจะ ping ประมาณเล่นเคาน์เตอร์อะจะ ping ประมาณยี่สิบสามสิบแล้วฝรั่งอะมันจะชอบคิดว่าผมอะ ทำไมมึง ping อย่างนี้วะ แล้วเมื่อก่อนมันจะมีเมื่อก่อนที่เขาเขาจะคิดว่าคน ping เยอะอะมันคือคือมันใช้มันใช้มันใช้ aimbot เว้ยมันใช้แบบมันใช้โปรมันใช้เหี้ยอะไรเงี้ย ฝรั่งมันจะชอบแบบ แบบคอรหากับผมอะเวลาผม ping เยอะทั้งนั้นที่ผมเป็นคนไทยเข้าใจใช่ แต่คือผมอะเพราะอะไรผมถึงผมถึง ping เยอะหรือว่าเพราะว่าผมอะเมื่อก่อนผมใช้เน็ตโทรศัพท์เว้ย เพราะว่าบ้านผมอะอยู่ในอยู่ในอยู่ในที่ที่มันแบบค่อนข้างกันดารมากสมัยสามปีที่แล้วอะบ้านผมอะ แทบจะไม่มีเน็ตอะครับ คือเน็ตมันเข้าไม่ถึงอะเน็ตมันเข้าไม่ถึงจนถึงขนาดที่ว่า Wi-Fi อะมันไม่สามารถติดได้ในบ้านผมผมเลยจำเป็นจะต้องสมัครเน็ตโทรศัพท์ที่มันเป็นโปรแพ็กเกจเน็ตอะสมัครเน็ตโทรศัพท์เพื่อจะมาเล่นเกมแล้วก็ต่อแลนเข้าเป็นต่อแบบเอาสาย iPhone มาต่อเข้าเอ่อเข้ากับโทรศัพท์เพื่อจะไม่ให้มันยิงเป็น Wi-Fi ให้มันยิงเป็นแลนเพื่อจะทำให้ ping มันลดมาอีกสักนิดนึง เพื่อจะทำให้ผมเล่นได้เมื่อก่อนผม ping หกสิบผมดีใจชิบหาย ping โคตรน้อยทุกวันนี้ดีใจชิบหายแต่ทุกวันนี้ไอสัตว์ ping หกสิบโอ้โห อยากจะได้ ping ที่มันน้อยกว่านี้อะไรเงี้ยนานเนอะวะ เมื่อก่อนผมใช้เน็ตโทรศัพท์มาเล่นมาตลอด ผมเคยหนักถึงขั้นที่แบบสมัยก่อนมันแบบสมัยประมาณสี่ห้าปีหกปีประมาณนั้นอะ ผมต้องเข้าไปในห้องน้ำเพื่อที่จะเล่นเล่นเกมมือถืออะเพราะว่าในห้องน้ำมันมีเน็ตเว้ยแต่ผมไม่เข้าใจไอ้เหี้ยทุกที่ไม่มีเน็ตแต่ห้องน้ำมีเน็ต นึกออกปะห้องน้ำมีเน็ตผมก็ต้องเข้าไปหมกอยู่ในห้องน้ำ หาสัญญาณนั่งเล่นอย่างเงี้ย แล้วผมก็เฝ้ารอวันที่แม่ผมจะพาผมไปเข้าเข้าเขาเรียกว่านะเป็นเหมือนอำเภอเป็นเหมือนอะไรนิดนึงอะที่มันแบบมันจะพอเริ่มมีสัญญาณมาบ้างผมก็จะเข้าไปผมก็จะไปอยู่ตามร้านกาแฟเล่นเกมประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วผมก็กลับบ้านกับแม่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามีความสุขมาก แล้วก็กลับบ้านไปก็ไม่มีเน็ตเล่นเหมือนเดิมชีวิตที่มันไม่มีเน็ตแม่งโคตรแย่ จนหลังๆมา หลังๆมา บ้านมันหลังๆมาผมก็พยายามที่จะหาทุกวิถีทางที่จะทำให้ผมติดเน็ตได้ ผมพยายามไปติดต่อทุกๆทุกๆสาขาทุกๆทุกๆที่ที่จะทำให้ผมสามารถติดเน็ตได้ ผมขับมอไซค์ ไปตามบ้านต่างๆที่มันอยู่แถวๆละแวกบ้านผมอะที่เป็นแบบผมไม่ได้รู้จักเขาเลยนะผมว่าไปถามเขาว่าแบบ เขาสนใจที่จะติดเน็ตกันไหมอยากจะติดติดเน็ตหรือเปล่าบ้านเขาติดเน็ตหรือเปล่าตรงนี้ติดเน็ตหรือเปล่าใครติดเน็ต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 ไหมสุดท้ายแล้วมันก็แบบไม่ได้มีอะไรที่เขากลับมาเพราะแถวนั้นเขาเหมือนเขาไม่ค่อยที่จะเล่นอินเทอร์เน็ตกันเพราะมันเป็นพื้นที่ที่มันแบบ คือบ้านที่ผมอยู่มันค่อนข้างที่จะกันดารนิดนึงอ่ะหมายถึงว่าไม่ค่อยมีอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยมีคือเขาไม่ไม่ได้คิดที่จะเล่นเน็ตกัน สุดท้ายแล้วมันจบที่ ที โอ ที Winet ที โอ ที Winet มันเป็นการต่อสัญญาณมาจากมาจากเสาสัญญาณที่มันสูงมากๆมันจะยิงสัญญาณเข้ามาสมมุติว่าบ้านเราก็จะตั้งเสาไว้ใช่ไหมแล้วสัญญาณมันก็จะมาจากทางเสาตัวแม่อีกทีหนึ่งที่ยิงมาหา ผมบอกเลย ไอสัตว์เป่าลมใส่แม่งก็พังแล้วอ่ะคือไอ้เหี้ยคือแค่ลมมานิดเดียวอ่ะผมบอกเลยเน็ตผมไปเลยไวเน็ตแต่ตอนดีใจมากดีใจมากที่ตัวเองเริ่มมีเน็ตสักทีเริ่มมีไวเน็ตสักทีแต่สุดท้ายแล้วใช้ไม่ได้เหี้ยเลยกลับไปเล่นเน็ตโทรศัพท์เหมือนเดิม เพราะมันเหี้ยมาก ลองคิดได้ภาพฝนตกนี่คือวันนั้นผมไม่ต้องเล่นเลยครับอันนั้นผมไม่ต้องเล่นเลย ผมติดไวเน็ตมาข้อดีคือผมได้ดู YouTube แบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี ข้อดีของผมเลยคือผมได้ดู YouTube แบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี ผมรู้สึกมีความสุขมากที่ผมได้ดู YouTube แบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี เพราะว่าผมใช้เน็ตเมื่อก่อนอะเน็ต สี่จี ผมสมัครโปรแพ็กเกจเน็ต ทู สี่จี Unlimited สี่จี Unlimited ตอนนั้นสมัยนั้นผมสมัคร ใช้เงินประมาณสักประมาณเดือนละประมาณ สองสามร้อย มั้ง สามสี่ร้อย นี่แหละทุกวันนี้มันน่าจะขึ้นไปประมาณแบบแพ็กเกจเน็ตสี่กิก Unlimited น่าจะขึ้นไปหลัก หกเจ็ดร้อย ทั้งที่สมัยก่อนผมใช้แค่ประมาณ สองสามร้อย ผมก็ใช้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  ผมก็ยังใช้ในโทรศัพท์ต่อมาเรื่อยๆแต่คือข้อดีของการที่ผมติดไวเน็ตอะวันไหนที่เน็ตมันดีอะผมจะสามารถดู YouTube แบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้ซึ่งผมโคตรดีใจเลยที่ผมจะได้ดูมันสักทีแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี เพราะว่าผมไม่เคยดูภาพชัดมาก่อน ผมเมื่อก่อนผมดู YouTube ที่ผมดูแบบ สามร้อยหกสิบ พี ผมก็ดีใจมากแล้วเพราะว่าเน็ตผมมันกากนะครับเน็ตผมมันกากจัดๆกากแบบ ขอแค่ผมดู YouTube ได้ผมก็ดีใจมากแล้วอะผมใช้วิธีเมื่อก่อนอะผมจะเข้ามาในตัวเมือง ไปเข้าร้านกาแฟร้านกาแฟในตัวเมืองนิดนึงมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นร้านที่ชื่อว่าอเมซอนอเมซอนใช่ไหมตามปั๊มตามอะไรทุกคนก็น่ารู้จักแหละผมก็เข้าไปอเมซอนใช่ไหม ผมว่ากินผมก็จะไปเข้าฟอร์มซื้อนมสดแก้วนึง แล้วก็ใช้ฟรี Wi-Fi ใช้ฟรี Wi-Fi เสร็จผมก็จะเปิด iPad ผมว่านั่งโหลดละโหลดหนึ่งคลิปกูจะดูที่อะไรกูคิดในหัวว่ากูโหลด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 ดองเอาไว้อย่างนั้นแหละประมาณแบบ คลิปประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยโหลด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 แล้วก็กลับบ้านไปนั่งดูเพราะว่าตัวเองไม่มีเน็ตไงครับกลับบ้านไปนั่งดู ประมาณน่ะวนอยู่อย่างเงี้ย ผมดีใจมากที่เวลาผมได้ไปที่ที่มันเน็ตแรงๆผมก็ไปขอเขาใช้ Wi-Fi ผมก็โหลดโหลดโหลดผมก็กลับมาดู ประมาณน่ะ อืม จนเวลามันเริ่มผ่านไปเรื่อยผ่านไปเรื่อยเน็ตมันก็เริ่มเข้าถึง แต่มันก็ยังเป็นเน็ตที่ไม่ได้ดีมากอยู่ดีในทุกวันนี้ที่ผมติดอะนะเออมันเป็นเน็ต Cat แต่ก็เป็นเน็ต Cat ที่เป็น Cat Fiber นั่นแหละ แต่มันก็เป็นไฟเบอร์ที่ลากสายค่อนข้างยาวมากๆคือเราเสียค่าลากสายพอสมควรเลยผมเสียค่าลากสายเยอะมาก ในการที่จะลากสายเข้าไปที่ห้องผมอะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันเกิดแบบ เกิดมีตัวอะไรไปกัดสายหรือเกิดมีอะไรเกิดขึ้นนู่นนี่นั่นเนี้ยมันมันค่อนข้างที่จะดูแลลำบากเพราะว่าสายมันยาวเกินไป เพราะว่าบ้านผมมันค่อนข้างกันดารมันต้องลากสายเข้ามาค่อนข้างไกลแล้วมันก็จะมีความมีปัญหาเรื่องปงเรื่องปิงนิดๆหน่อยๆด้วยอะไรเงี้ย แต่ก็ทุกวันนี้ก็โอเคมีเน็ตแต่ก็ไม่ใช่เน็ตที่ดีแต่ก็ยังมีเน็ตนะครับประมาณนั้นโอเคจบ